ค่ะแถวที่ห้าจบเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วมาดูหก เจ็ด แปดค่ะ เอ่อ หก เจ็ด แปดค่ะ ก็จะเพิ่มหลัก อ่า จากแปดหลักเป็นเก้า สิบ สิบหลักนะคะ เพิ่มตรงที่เป็นตัว V แถวที่หก แถวที่เจ็ด แถวที่แปดนะคะ สิบหลักค่ะ มาดูแถวแรกที่จะเพิ่มนะคะ ขึ้นโซ่สามค่ะ หลักที่สองค่ะ ขึ้นเป็นสองหลักที่จุดเดียวกันนะนะคะ สาม สี่ ห้า หก ค่ะ เสร็จแล้วก็มาขึ้นตัว V ที่เจ็ดเนี่ยนะคะ หลักสุดท้ายค่ะ ก็จะได้เป็นสิบหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ ลายทึบสิบหลักนะคะ แล้วก็ตัวขั้นลายเหมือนเดิม โซ่สาม ตัวขั้นลายเท่าเดิม แถวที่หก แถวที่เจ็ด แถวที่แปดนะคะ ลายทึบก็สิบหลักค่ะ พอแถวที่เจ็ด แถวที่แปดก็ขึ้นตรงหลักเลย เอ่อ โซ่สามนะคะ ตัวขั้นลายที่สอง โซ่สามค่ะ ลายทึบค่ะ ก็ทำขยาย หลักที่หนึ่งปกติค่ะ ตรงหลักที่สองเนี่ยค่ะ ขึ้นเป็นตัว V สองหลักที่จุดเดียวกัน แล้วก็ตรงหลักที่เจ็ดนะคะ ขึ้นสองหลักที่จุดเดียวกัน โซ่สามค่ะ แล้วก็ขึ้นตัวขั้นลาย ขึ้นไปสามตัวนะคะ ตัวที่หนึ่ง โซ่สาม ตัวที่สอง โซ่สามค่ะ แล้วก็ตัวที่สาม
ห้าสิบห้าคูณหก
ค่ะ แถวที่หก แถวที่เจ็ด แถวที่แปดนะคะ ลายทึบสิบ สิบหลักค่ะ หก เจ็ด แปด เดี๋ยวจะมาขยายอีกที หก เจ็ด แปด มาขยายอีกทีที่แถวที่เก้าค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คงที่ไปเพิ่มความยาวตามชอบเลยนะคะ มาขยายอีกทีที่แถวที่เก้านะคะ หก เจ็ด แปด เท่ากันคือสิบหลัก